อ่อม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 เนื้อ นี่ก็เป็นปลาดุกย่างนะคะปลาดุกย่างไม่ได้กินนานอีหลีเลยนะแบบเห็นเราเห็ดแหมแหมนะคะ ก็เลยอยาก ไก่
Guten Appetit.
Danke gleichfalls.
Danke, danke. Das sieht ja sehr lecker aus.
แล้วยังเหลือลาบเนื้ออีกหนึ่งอย่าง ลาบเซฟแซ่บลาบเนื้อ จะให้บ่าวชิมลาบเนื้อนะคะ เป็นไง
Lecker. แซ่บ
ว้าว
Ja.
แซ่บไอายบอกผ่านสาวโยอิ่มแล้วไอ้บ่าวยังบ่อิ่มเลยนะคะ ไอ้บ่าวกำลังเล็มอ่อมเนื้ออยู่
Hier, แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายวะหึ
แซ่บหลายอ่ะ
เชิญทุกอย่างอร่อยมากเลยนะคะ ดูสิไม่เหลือเลย
อืม